สมุทรปราการ สมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาค จัดประชุมระดมสมองผนึกกำลังเตรียมจัดงานกอล์ฟหนึ่งเดียวสมุทรปราการ เมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ที่ห้องประชุมที่ทำการสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาค ร้านกาแฟ Bolaven Cafe & Garden สนามซ้อมสมุทรปราการ เอฟ ซี หมู่บ้านมัณฑนาศรีนครินทร์ ตำบลบางเมือง อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ นายกอาร์ต นายพีรพัฒน์ ฐานิตนายกสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาค พร้อมด้วยดร.สังวาลย์ เกตงาม นายกผู้ก่อตั้ง นายวิบูลย์ จิตประสพเนตร เลขาธิการสมาคม นายเรืองริช ปันเจริญธนกฤต อุปนายกสมาคม นายรุ่งธรรม ยอดพล อุปนายก นายธนดล ยอดพล อุปนายก นายสว่าง ปงลังกา นายกิตติวัฒน์ พึ่งเขื่อนขันธ์ นายพิพัฒน์ ภูลเกิด นายเอกฉัตรดวงดี นายณัฐนารางวัลหลาย นายพงเดช ธนาวัฒน์ชัยกุล นายวิรัตละออ่อน นายธงชัยชื่นกิ่งแก้ว นางสาวเพ็ญศรีโพลังกา นายอาคมสมปางเข้าร่วมประชุมประจำเดือนของสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาค โดยเนื้อหาวันนี้มีการประชุมวาระเร่งด่วนเพื่อดำเนินการจัดการแข่งขันกอล์ฟหนึ่งเดียวสมุทรปราการ โดยมีการระดมสมอง และปรึกษาหารือถึงแนวทางการดำเนินงานกำหนดวันและสถานที่ เนื่องในโอกาสวันนักข่าว และครบรอบการก่อตั้งสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาค ทั้งนี้นายพีรพัฒน์ ฐานิตได้กล่าวเชิญชวนแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ตลอดถึงผู้ที่ให้การสนับสนุนกิจกรรมของสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาค การสนับสนุนสมาชิกคณะกรรมการสถานีข่าวเพจข่าวหนังสือพิมพ์สื่อมวลชนในสังกัด หลังจากนี้ถ้าได้ข้อสรุปแล้วจะแจ้งไปยังแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน เข้าร่วมกิจกรรมโดยพร้อมเพรียงกัน
มีใครบีบบังคับไม่มีใครชักชวนเขามีความเต็มใจเต็มใจที่จะเข้ามาผมก็เลยเขาความประสงค์ตรงนี้เขามาเขาเลยมาเสนอแจ้งที่ประชุมว่าผ่านการรับรองถ้าทุกท่านเห็นชอบยังไงก็ ให้ความเห็นได้ถ้ายังไม่มีความเห็นอะไรก็ขอมติเลยนะครับมันพื้นที่ไม่ไหว
นักข่าวหนังสือพิมพ์สุภราชใครเห็นด้วยยกมือครับ
ใครเห็นด้วย
โอเคครับยินดีต้อนรับ
ค้างไว้ก่อนครับค้างไว้ก่อนโอเค
แล้วก็
ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคนะครับก็ได้มีการประชุมกันนะครับในเรื่องของการจัดเตรียมงานกอล์ฟนะครับชื่อรายการหนึ่งเดียวสมุทรปราการนะครับผมจะเป็นงานกอล์ฟที่รวมหลายๆองค์กรภาครัฐภาคเอกชนนะครับเข้ามาร่วมกันเพื่อสร้างความรักความสามัคคีกันนะครับผมก็คาดว่านะครับงานนี้เราจะจัดประมาณวันที่ ยี่สิบสาม นะครับเดือนเมษายนนะครับก็อยากให้ทาง ประชาชนนะครับหรือองค์กรห้างร้านบริษัทที่สนใจนะครับเข้ามาร่วมกิจกรรมดีๆกับทางเราได้นะครับ ขอบคุณครับ